ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laem Sing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA MOBILE เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม กราบสวัสดีชาว FIFA MOBILE ทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะก็ จะมาก็เป็นคลิปที่ แต่คือทุกคนแพ้ ที่อ่านคอมเมนต์มานะครับก็ส่วนมากอยากให้เป็นจัดทีม แต่ว่าตอนนี้ทำไมผมถึงยังไม่จัดทีมนะครับคือหัวคลิปในคลิปนี้นะครับจะเป็นแนะนำนักเตะน่าเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตำนานของ TOTY ทั้งหมดนะครับฟานบาเทนมาดินี่บัลลักก็แล้วแต่ หรือ นักเตะ TOTY นะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างที่เคยเจอหรือว่าเคยเล่นมาแล้ว นะครับ แล้วดีๆบ้างนะฮะแต่นะครับ แล้วก็จะบอกช่วงราคาด้วยที่ว่าน่าจะเริ่มซื้อได้นะครับน่าจะอยู่ในช่วงประมาณไหนเนาะนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับผมนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยนะ ถ้าน่าเล่น สำหรับผมแล้วราคาดีที่สุดนะ ถ้าจริงๆอ่ะผมว่าบัลลักเว้ยคือบัลลักเนี่ย100 กว่าล้านนะครับถามว่าแพงไหมแพงแหละนะครับแพงนะครับผมว่าแทบจะดีที่สุดในตำนานเลยแหละแพงแต่ความคุ้มค่าของมันแดนกลางแล้ว10 หลอดด้วยนะครับนะผมว่ามันคุ้มมากนะครับตัวนี้คือมันเจ็บแต่มันจบอ่ะมันเจ็บแต่มันจบของจริงครับบัลลักนะแล้วก็ในวันพฤหัส ที่จะถึงเนี้ยก็จะมีตำนานมาใหม่อีกก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยน3ตัวเลยหรือว่าจะเปลี่ยนแค่บัลลักนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เนาะ นะฮะแล้วก็ อีริคคันโตนาเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับน่าใช้มากๆแต่ว่ารอราคาลงกว่านี้ก่อนนะครับสักประมาณ30ก็น่าจะได้เห็นกันอยู่นะครับสำหรับอีริคคันโตนานะครับเห็นพาหน้าบอกว่าเป็นกาก้านี่ก็ไม่รู้ว่าชัวร์หรือเปล่าเนาะนะครับแต่ว่าคันโตนาเนี่ยตอนแรกผมเล่นวันแรกๆก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าคือตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเกมมันแก้หรือว่าอะไรนะแต่ว่าคือมันดีจริงๆมันดีแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับดีแบบดีจริงๆอ่ะสำหรับอีริคคันโตนานะครับนะ ฟานบาเทน อันนี้ผมจะแนะนำไปคนที่ใช้เข้ามือดีกว่าใครที่ใช้เข้ามือคือเก่งเก่งไปเลยเก่งแบบเก่งจัดเลยแล้วก็ คนที่ชอบเล่น one-two ครับแบบทำชิ่งอ่ะกด ตั้งค่าส่งขั้นสูงแล้วก็ส่งแล้วก็เลื่อนลงครับมันจะเป็นการทำชิ่งผมแนะนำมากๆครับคือฟานบาเทน มันจะเป็นตัวถ้าจริงๆอ่ะผมเล่นไม่เข้ามือเพราะอะไรเพราะว่าผมเล่นในคอมแล้วมันไม่สามารถเล่นทำชิ่งได้แล้วทีเนี้ย มันไม่ค่อยวิ่งหาช่องให้นะครับก็ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีสำหรับผมนะสำหรับฟานบาเทนนะ มาลดินี่เหรอมาลดินี่เนี่ย เก่งแต่ว่าเตี้ยนะครับเรื่องเปิดโขกก็อาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับมาดินี่นะ แต่อองลีเนี่ยรอดูคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยเป็นคลิปรีวิวอองลีหน้าเป้า ผมไม่รู้แหละว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่ผมเล่นนะหาช่องทุกอย่างนะครับยืนตำแหน่งดีหมดยกเว้นค่าพลังครับมันไม่ค่อยอึดแค่นั้นเลยครับตัวนี้แต่ราคาก็แพงเช่นกันเนาะเปอร์ตีดีที่สุดใน CDM ณ <coughs> เวลานี้ นะครับดีเย่ด็อกบาร์ตัวนี้ยังไม่ได้ลองแต่เห็นเขาบอกว่าดีมากนะครับแต่ ดีเย่ด็อกบาร์ก็อยู่แล้วครับหาช่องเด่นอยู่แล้วด็อกบาร์คู่อองเลียน่าจะเด็ดนะครับผมว่านะ ประมาณนี้นะครับอองเลียผมว่าเก่งซัมบอต้าผมให้ดีที่สุดใน LB นะครับยาชิน ถ้าเอาจริงๆ160ล้านผมว่าเปลือง ไปเล่น กูตัวดีกว่าไปเล่นกูตัวฟันเดอร์ซาพวกนั้นดีกว่าแต่ถ้าแนะนำจริงก็แนะนำกูตัวครับตัวนี้สูง180กว่าเองเนาะเพราะฉะนั้นยาชินแพงไป160กว่าล้านได้ตำนานก็แล้วแต่แหละแต่มัน ไม่รู้อะถ้าใครอยากเอาเท่ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมว่าไม่เก่งเปียโรเป็นตัวหนึ่งที่เก่งเก่งถึงเก่งมากเลยนะครับยิงไกลดีความเร็วผิวต่างๆนะครับ skill boost นี่แทบไม่ค่อยมีผลเลยตัวนี้ผมใช้แล้วเก่งมากครับสำหรับเปียโรนะฮะ โลลองบอง มีช็อตเอ๋อบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เอ๋อแบบขนาดนั้นแต่ว่ามีช็อตนะมีช็อตเอ๋อให้เห็นนะครับสำหรับโลลองบองโซแคมเบลอันนี้ยังไม่ได้เอามาเล่นเป็นตำแหน่ง CB ที่เป็น CB จริงๆเอาไปเล่น RB ใน ID รีวิวของ รีวิวล่าสุดนะครับเอ้ยรีวิวล่าสุดนั่นแหละแล้วก็รีวิวคลิปต่อไปรีวิว อะไรนะอองลีนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็น RB นะเอลิงเบลฮาแลนด์ ถ้าเอาจริงๆผมว่านักเตะพวกนี้ คือดีทุกตัวนะครับแต่ว่าถ้าถามผมตัวไหนจะราคาต่ำ ถ้าใน109นะผมว่าเอ็มบัปเป้เพราะเอ็มบัปเป้ตอนนี้มันมาในแพ็คสุ่มแพ็คนี้นะครับ นี่ครับเอ็มบัปเป้มันอยู่ในแพ็คสุ่มของนี่นะครับ แล้วไม่ได้เอ็มบัปเป้ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้จะลงต่ำสุดนะครับ ปัปเป้ผมว่า5 40 30 30 40น่าจะได้เห็นอยู่นะครับพวกเควินเดอะบอยน่าจะได้เห็นอยู่40 50แต่ ต้องรอดูตอนตัวทองอีกครั้งว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คือตัว UTOTY นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้า UTOTY มาแล้วแต้มกระโดดไป111 112อะไรอย่างเงี้ยก็ตัวพวกนี้ก็อาจจะเหลือ30 20ก็อาจจะได้เห็นกันนะครับ ราคา limit ได้อยู่ที่ประมาณ25ล้านมั้งนะครับตัวพวกนี้นะฮะ ถามว่าดีไหมถ้าเอาจริงดีทุกตัวยกเว้นเมสซี่ครับเมสซี่ไม่น่าใช้ตัวเดียวเลยนอกนั้นน่าใช้ทุกตัวครับนะสำหรับตรงนี้ ลูนี่เจอมาแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเด่นมากนะครับนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับสตอยคอฟเจอมาแล้ว สายเปิดต้องมีเอาเป็นว่าสายเปิดแล้วกัน โซซีดอฟดีเลยนะครับดีเลยดีมากๆเลยพี่ม้า ตัวนี้กับ68ล้าน ผมว่าซื้อได้นะซื้อได้นะครับซื้อได้ อยู่ในเกณฑ์ที่ซื้อได้แล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่ลองอาจจะได้เห็นผมลองก็ได้นะครับนะฟิลิปลามดีทุกจุดยกเว้นเปิดนะครับลูกเปิดเวลาเปิดมุมมันจะชอบไปยืนในกรอบเขตโทษไล่กาดนี่ยังไม่ได้ลองครับแต่ถ้าจะเอาจริงก็ไปเล่นเปอร์ตีเถอะจบๆเนาะ เจ้าคันเซโล เติมสูงเกินไปนะครับแล้วก็ราคายังแรงอยู่นะฮะ108เอาจริงนะดีทุกตัวนะครับคาเซเนี่ยมีคาเซเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับนอกนั้นดีทุกตัวโมซาร่านี่คือตัวที่พีคเลยครับ โมซาร่าแล้วอีกอย่างหนึ่ง108อันนี้เราระวังให้ดีๆนะครับ จำได้ไหมที่ผมบอกว่า สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่มันจะหมดมันจะแจกตัว108 1ตัวเพราะฉะนั้น แน่ๆคือทุกคนจะได้ตัว108 1ตัวราคา108จะต่ำเป็นพิเศษนะครับย้ำนะว่าจะต่ำเป็นพิเศษนะครับสำหรับนักเตะ108เนาะแต่ว่าถ้าถามตัวว่าใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามีตัวเก่งๆนะครับซอนก็เก่งซาร่านี่เก่งเลยนะครับเก่งแบบเก่งมากเลยนะครับนะสำหรับโมซาร่านะใครใช้เมสซี่นี่เปลี่ยนมาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับโม นะฮะ แฮร์รี่เคนข้อเสียคือ3ดาวไม่น่าเล่นเบอร์โดซิวาดีเร็วผิวนะครับ อันนี้ช้า นะเลเอาเล่นได้ นะฮะ เนมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันนะครับเก่งเลยนะฮะใครที่แบบงบไม่ค่อยมีแต่คืออย่างที่ผมบอกอะ ว่าตอนนี้ ทุกคนไม่ควรซื้อนักเตะ TY เลยนะครับไม่ควรซื้อเลยปีปกติ ตำนานคุณซื้อได้นะครับแต่ปีปกติผมยังไม่แนะนำไม่ซื้อนะครับเพราะว่านักเตะมันรี1 ล้านนะครับมันรีแบบ1ชั่วโมง1ล้านเอ้ย2ชั่วโมง1ล้านอะมันรีทีละน้อยบางทีก็500,000นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้เรื่องถามกันเยอะเลย เรื่องถามกันเยอะเลยนะครับเวลารีของกิจนี้นะ เวลารี เนี่ย ให้ทุกคนมาในเว็บนี้นะครับ นี่นะครับผม FIFA Mobile Price นะนี่ฮะ เนี่ย FIFA Price นะฮะ เขียนไปเลยว่า FIFA Price เขียนตามนี้เลย FIFA แล้วก็ PRIZEE นะครับ แล้วคุณก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมาดูได้เลยครับว่าคุณต้องการดูปีไหนนะครับ เขาบอกว่าอันนี้คือน้องที่เป็นแอดมินผมนะบอกว่า เวลาตรงนะครับตรงแบบตรงเป๊ะเลยนะครับ เลขคี่55แต่มันจะไม่ตรงเรื่องวินะครับตอนแรกอะเวลาเว็บนี้มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ตอนนี้เหมือนเว็บมันจะแก้ไขแล้วนะครับแบบลงเห็นป่ะแต่ก่อนมันจะเป็นแบบรีเวลาเนี้ยเห็นป่ะเวลาแบบชัวร์เลยนะครับแต่ว่าเรื่องเวลาเรื่องวิเวลาเนี่ยยังไม่ค่อยชัวร์นะ เรื่องวิเนี่ยให้เรากดดูก่อนสัก2วิก็ได้นะครับย้ำว่ากดดูก่อนนะเวลาเนี้ยมันจะ delay นะครับมันจะ delay เพราะฉะนั้นให้เรากดดูก่อนสักวิ2วิหรือ5วิก็ได้แล้วกดรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆนะครับนะเราก็กดเนี่ยวิธีการรีก็ยังไงเนี่ยสมมุติว่ามันรี ตี 5:55เราก็มากดเนี่ย สมมุติว่ามันรี55วิเราก็55ปุ๊บเราก็มากดเลยเนี่ยกดปุ๊บแล้วก็ดูราคาเช็คราคารอกดตั้งต่ำได้เลยครับประมาณนั้นนะครับสำหรับ วิธีการดักขายนักเตะนะครับเรื่อง วินาทีสำคัญมากนะครับใครเร็วใครได้จริงๆเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเนี่ยปีรีนะครับก็จะประมาณนี้เลยเห็นป่ะมันจะเรียงจาก over เยอะแล้วก็ไล่ไปหา over น้อยนะครับมันจะต่างกันไปเรื่อยๆนะครับทีละ1นาที2นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับสำหรับนักเตะพวกนี้เนาะ TOTY นะครับ FIFA Price นะสำหรับใครที่หาเวลารีนะครับแล้วก็อันนึงก็น่าจะเป็นตรงนี้ที่ถามกันมาอีกเยอะก็คือเปเล่นะครับเปเล่มันจะจำกัดเวลาให้เราเหลืออีก13วันนะครับระยะเวลามันจริงๆก็2สัปดาห์แหละ มันจะให้เราเล่นเนี่ยครับเห็นป่ะ ก็เล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับนี่ฮะ ไอ้ตรงเขียนตรงนี้มันไม่ได้อะไรหรอกนะครับก็มันรอให้เราเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าเวลาปลดล็อกมันจะมีนะครับเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันจะมีเวลาปลดล็อกให้นะครับไม่สามารถเอาง่ายๆว่าเล่นได้พร้อมกันหมด เอาง่ายๆคือเป็นตัวแจกอะเล่นได้พร้อมกันหมดนะครับเนี่ยว่าปลดล็อกอีก4วันอีก5วันอีก6วันอีก7วันอีก8วันเนี่ยครับคือถ้าเนี้ยผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าเป็น2ตำแหน่งแล้วกัน CF ผมไม่ค่อยแนะนำ ผมแนะนำ ให้เป็น ST ไม่ก็ CM เลยนะครับ CM เนี่ยก็จับมาเล่น CM ได้นะครับสำหรับเปเล่เนาะเพราะว่ามัน10หลอด10หลอดแล้วมียิงไกลด้วยนะครับเรื่องโอ้โหค่าพลังต่างๆมัน คือแทบจะบ้าไม่รู้จะบ้ายังไงแล้วครับค่าพลังนะครับแบบบ้าไม่รู้จะบ้ายังไงแล้วนะครับคือดีจริงๆนะฮะสำหรับเปเล่เนี่ย2ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาได้เลยนะครับระหว่าง ST หรือ CF ถ้าตัวเนี้ย ถ้าให้คิด feel นะคุณเล่น UCBO อ่ะ UCBO หรือว่า เมสซี่ ปี UCL ที่เป็นหน้าเป้า feel นั้นแหละครับนะถ้าตัวเนี้ย โยฮันคัพเอาง่ายๆคือโยฮันคัพเนี่ยของผมถ้าผมเอาผมก็จะเอานี่แหละเปเล่108นี่แหละครับของ CM นี่แหละนะครับโยฮันคัพมันแทนกันได้นะครับประมาณนั้นเลือกดีๆนะขายไม่ได้นะครับเป็น ตัวติดตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีๆเด้อว่าจะเอาไหนผมแนะนำว่าเป็น CM ไม่ก็ ST นะครับ CF ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะจ๊ะ อ่ะ ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับนักเตะต่างๆของ TOTY นะครับรวมตำนานอะไรทั้งหลายๆอย่าง นะครับเพราะฉะนั้น ทุกตัวเลยนะครับรอราคาลงนะครับรอราคาลงกว่านี้ก่อน นะครับตอนนี้ราคามันยังแตะไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบพวกอองลียอดไหนที่มันแดงๆแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ยอันนี้ซื้อได้นะครับซื้อได้ถ้าคุณยอมรับในราคามันได้นะฮะถามว่าราคาจะลงไหม ถ้าเอาจริงๆผมว่าไม่ลงเพราะว่า คือสายฟรีมันแทบไม่ได้เลยครับต้องพูดว่าสายฟรีแทบไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ดวงดีจริงๆแบบเติม 2,500 point แล้วคุณเปิดได้อันนั้นอ่ะคุณถึงจะแบบดวงดีจริงๆอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเอาในสัดส่วนจริงๆแล้วแบบให้มันแจกอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากครับที่แบบราคาพวกนี้จะลงหรือว่าแบบลงแบบควบเยอะแบบ200ล้านมาวันเดียวเหลือ100ล้านอะไรอย่างเงี้ยมันยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปจัดทีมรอนักเตะ TOTY ลดราคาลงก่อนนะครับให้มันไปแต่สักแบบช่วงแบบ25 30อย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจัดตอนเนี้ยคือถ้าเอาจริงนักเตะ TY มันน่าใช้ทุกตัวเลยเก่งๆทั้งนั้นแต่ว่าราคายังแรงอยู่ยังแตะกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าแนะนำทีมจัดทีมก็เดี๋ยวไว้รอ คลิปถัดไปนะครับช่วงนี้ก็ ดูคลิปแนวนี้ไปก่อนนะฮะคลิปสุ่มตัวก็ไม่รู้จะมาอีกไหมนะครับเพราะมันเกลือซะเหลือเกินนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ